เริ่มเอาตัว A ant มด A ant มด โฟกัสไปหยิบเลย เย้เอามาให้มามา นี่คือ A ant มด
เบอร์ต่อ
B เบอร์ B แบหมี B แบหมี โฟกัสเร็ว เย้
บี
โฟโต้มาคอยเก็บให้มามาดีกว่า
ได้ค่ะนี้
มาค่ะ เอาอะไรดี
ซีมั่ง
C cat แมว
อยู่ตรงของเล่น
ของเล่นใบให้อยู่ตรงของเล่น
นู่นนู่นนู่น
ของเล่นไม่ใช่ C cat แมวดูดีๆ
นู่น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 ซีซีซี
ตื้อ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 
อยู่อยู่ของเล่นอยู่
ตื้อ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 
เออไปหยิบเร็ว
เย้โฟโต้อย่าบังหมามาอ่ะลงไปอ่ะต่อเอาอะไรเอา F fish ปลา F fish ปลาเอาเอาที่น้องให้กัน
D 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 D
F fish ปลาอยู่ไหนนะ
โฟกัส F
F fish ปลาอยู่ไหนนะอ่ามายังหาไม่เจอเลยไปวางไว้ไหนเนี่ย
ไม่ใช่
โฟโฟโต้ช่วยน้องหาสิ
ได้
F fish ปลา มามาวางอ๋อนี่นี่นี่ออกมาเห็นแล้ว
เนี่ย
บาร์บี้บาร์บี้โฟกัส
เจอแล้ว
F fish ปลา F ว้าแปะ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  F อยู่ไหน เอ๊ให้โฟโต้ให้โฟโต้เลยให้โฟโต้ให้โฟโต้โอเค
ต่อไป
เอาเลยโฟโต้คำไหนดี
ต่อไป
เอาคำไหนดี
ที
T turtle เต่า
ที่เธอเจ้าตาตรงบนโซฟา
โซฟาโซฟาใบให้อยู่ตรงโซฟา T turtle
เย้
เย้ต่อด้วยแล้วอะไรอีก P pig หมูโซฟาเหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอาขอหนูเลือกก่อน
เอาตัวอย่าบังกล้องมามาโฟโต้ไปทางนู้น
M M
M monkey ลิง
M มันที่ลิงลูก
M monkey ลิง
แล้วนั่นไม่ใช่เอาตรงตะกร้าสีขาว
pony pony ตรงแถว pony เห็นไหมตะกร้าสีขาวใบให้
ตะกร้าสีขาว
วายแตง
เฮ้ย
อันนี้มัน R rabbit M monkey M monkey อยู่ไหนอ้าวอ้าวอ้าวข้างละโฟกัส M monkey อยู่ไหน M monkey M monkey โฟโต้เฉลยหน่อยเฉลย M monkey หน่อยตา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 ไหนหยิบขึ้นมาดู
แต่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 
M monkey
เอาบ้าง
โอเคอ่ะไปต่อโฟกัสอยากเอาตัวอะไรอีก
แอปเปิล
เอาเลย E elephant ปะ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 ไหนโชว์ให้ดูด้วย เย้ elephant เอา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 ต่อด้วยอะไร E elephant แล้วอะไรอีก โคลา K โค ล่า โอเค มีการไปหยิบเองด้วย ขี้โกงอะเนี่ย
เอามา
เอาไปให้โฟโต้ไปให้โฟโต้ เอาตัวอะไรถัดไป H ฮิปโป H ฮิปโป โฟกัสฮิปโป ฮิปโป วู้ฮู้ไปเอาไปให้โฟโต้หน่อย โอเค ต่อด้วยอะไรดีโฟกัส
จีอ่ะ
G giraffe ไว้ giraffe อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เปล่า
ไหนไหน ตรงนี้หรือเปล่า G giraffe อยู่ไหน
ก็รู้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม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 ่
G G giraffe G giraffe no no เอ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  G D D D
ใช่
เอ ให้ดีๆดีโถ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่าต่อด้วยอะไรดีโฟโต้ เอาอะไรดี
วาย
วายยักษ์
วายยักษ์
ไหนละวาย
ตัวนั้นอ่ะ
โอ้ สูงมากเลย ไหนดูวายยักษ์เดี๋ยวโฟโต้โชว์วายยักษ์หน่อยค่ะปอต่อด้วยอะไรดี
อ้าวบ้าใหญ่ ครับ
zebra ม้าลายเอาเลย หาเลย อยู่ไหน
เจ๊เจ๊
เย้ โอ้ยไม่เอาให้โฟโต้ดีๆ อ่าต่อด้วยอะไรดีโฟกัส
เออ L อะ
L L Lion Lion
L I I
L Lion L Lion Lion ใช่เปล่า
จ้า
โอเค
โอเคโอเค
แว
โอเค
ต่อด้วยอะไรดี ต่อด้วยอะไรดีโฟกัส
เจ
Jellyfish jellyfish J jellyfish ตรงหน้าโฟกัสเลย ใบ้ให้
น้าปกัน
โฟกัส โฟกัส jellyfish อึ๊บใช่เปล่า อ่าแปะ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 
แต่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  โอ้ย
ต่อด้วยอะไร เจ็บเจ็บโฟโต้เจ็บ
เจ็บ
โฟกัสเอาอะไร
น้ำ
โฟกัส ผีพริกหมู ผีพริกหมู
พี่พี่พี่
โซฟา โซฟา โฟกัสใบให้อยู่โซฟา อ้าวเฉลยให้เลย ไหน
พี่พริกหมู
ผีพริกหมู
ได้อะ
อ๋อ
ต่อไป S S สันพระอาทิตย์
เออ เอสซันพระอาทิตย์ได้ไหม
อยู่ตรงตู้เย็นน่ะตู้เย็นของเล่นน่ะ ใช่
เก่งมาก เก็บพริกหมูไปด้วย โฟกัสเก็บพริกหมูให้โฟโต้ด้วย
พี่หมู ก็เก็บพริกหมูก่อน
โอเค แล้วต่อด้วย
โอ้ยจะมีการเอาเอาได้
เบาๆ
อ่า
โอเค อ่ะ rabbit อ่ะ rabbit ได้ อ่ะ rabbit ไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย โฟกัสโชว์หน่อย ไหน โฟกัส โฟโต้โชว์หน่อย โอเค ต่อด้วยอะไร ไอไอศครีมอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไอไอศครีมอยู่ไหนนะ ว้าให้โฟโต้สิ หยิบให้โฟโต้สิ
อ้าวกินสลามทำไม
อ่ะต่อด้วยอะไรดีโฟโต้
เย้ เย้
ต่อด้วยอะไรดี B dog หมาไหม
ไม่เอาไม่เอาฉันขี้เกียจ
อ้าวน้องหยิบถูกได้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 
เอาเอาตกพูดตก
อ้าวนกฮูกตกเฉลยเลย ดิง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 
ดิ
อ้าวโฟโต้เก็บ dog หมาเลยอ่ะต่อด้วยอะไรดี เหลืออยู่ไม่กี่ตัว
คิว คิว
Q queen ราชินีไหม
เอาลูกไปหยิบมาก่อน
โฟกัส Q queen ราชินี อยู่นี่ตู้ตู้ดูดู ตู้ดูดูดู Q queen ราชินี ไปให้โฟโต้เลย ให้เบาๆให้เบาๆโอเค ต่อด้วยอะไรเหลืออยู่ไม่กี่ตัวแล้วเนี่ย X X ray X ray นั่นนะ ต่อด้วยอะไรดี เหลืออยู่ไม่กี่ตัวละ
W
watch watch W watch นาฬิกาอยู่ไหน อ้าวโฟโต้เฉลยนี่นะ ต่อด้วยอะไรดี
V V
V van รถอะไรนะ รถตู้
ตามมาให้อยู่
โอเค
เอาไปดู
มีอีกโฟกัส U เหลือ U
U กับ O
U
N ด้วย
โฟกัสมาหยิบ U หน่อยแล้ว U
เย้
U umbrella แปลว่า
เย้ ลม
ร่ม
ไอ้ดีดี
เหลืออยู่สองตัวแล้วตอนนี้
โอดีกว่าไหม
O
โอมัน
เหลือ O O อะไรนะ
โออัตพุท เอา เอาโบ ลูกาไม่เฉลย
อันนี้เหลืออะไรโฟโต้ N
เอ
N อะไรโฟโต้ลองเปิดดูสิคะ
อ
เปิดสิ N คือ กับข้าง Nurse พยาบาลสุดท้ายโฟโต้มาหยิบเลย
แล้ว โอ ก็หยิบหน่อย
น้องหนีแล้วเนี่ย
มาเดี๋ยวโฟโต้เดี๋ยวโฟโต้วางมั่ง
โอเค
โฟโต้วาง
จบยังเรียบร้อย บ๊ายบาย
เดี๋ยวโฟโต้เดี๋ยวโฟโต้ลองวางให้มั่ง
อ่ะบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย